เศษสามสิบหกมาต่อเลยนะ ก็อาตมาก็จะขยายแต่ละจุดให้มันชัดขึ้น อวิชชา อวิชชานี่ เธอต้องพ้นอวิชชาถึงจะสัมมาทิฏฐินะ มีในพระไตรปิฎก เล่มสิบสอง ข้อแปดสิบเก้าหน้าแปดสิบเอ็ดเลย บอกว่า เธอต้องรู้ชัดอวิชชา เหตุเกิดอวิชชา และความดับอวิชชาข้อปฏิบัติที่ดับอวิชชา นะ จึงชื่อว่าเป็นผู้สัมมาทิฏฐิ เห็นไหม สัมมาทิฏฐิ จะต้องรู้เหตุเกิดอวิชชา นะ วิธีดับอวิชชาข้อปฏิบัติที่ดับอวิชชาแล้วรู้ชัดในอวิชชาด้วยอวิชชารู้ชัดแล้วมีแปดกล่าวไปแล้ว เหตุเกิด เหตุเกิดเกิดมาจากอะไร นะ เนี่ย เหตุเกิดอวิชชา เพราะอาสวะเกิด อวิชชาจึงเกิด ถ้า อาสวะดับ อวิชชาก็ดับ แต่นี่อาสวะนี่มันอาสวะคืออะไร คือกิเลสที่หมักหมมในกมลสดานของเรา หรือหมักดองในกมลสดานของเรา ที่รอแตกตัวรู้จักไอ้นั่นไหม หมักน้ำหมักชีวภาพอะไรมัน มันจะขยายถ้าเอาไว้นานๆเนี่ยมันมีน้ำตาลแล้วมันจะออกเป็นแผ่นเลยนะ ไม่รู้ใครเคยดองมั่ง เป็นแผ่นแล้วมันหนาขึ้นหนาขึ้นเป็นแผ่นเลยจากน้ำเฉยๆเนี่ย พอลองหมักแล้วมีมีอาหารมีอะไรเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเลยอาตมาเคยทำมาแล้ว เนี่ย มันหมักดองอยู่ในกมลสนานของเราแล้วรอรอขยายตัวเมื่อได้อารมณ์ที่สมประกอบเหตุปัจจัยที่ที่มันพร้อม มันจะขยาย ทีนี้อวิชชาเข้าไปไปก็ ไปยาวเลย งั้นต้องดับอาสวะ เหตุเกิดอวิชชาคืออาสวะ ถ้าอาสวะดับอวิชชาก็ดับ นั่น รู้อ่ารู้ รู้อาสวะไออวิชชารู้แล้วมีมีแปด เหตุเกิดอวิชชาก็คือ อาสวะ ข้อปฏิบัติดับก็คืออริยมรรคมีองค์แปด ทีนี้ทีนี้อ่ะและอาสวะล่ะ อาสวะเกิดจากอะไร และจะดับมันได้ยังไง ก็มีในพระไตรปิฎกเรื่องสิบสองเหมือนกัน ข้อร้อยสี่หน้าเก้าสิบเก้า พระเจ้าไอ ระบุไว้ว่า อริยะต้องรู้ชัดอาสวะเหตุเกิดอาสวะ ความดับแห่งอาสวะและข้อปฏิบัติที่ดับอาสวะคืออะไร อาสวะมันมีสี่ใช่ไหม กามาสวะภวาสวะ อวิชชาสวะ ทิฏฐาสวะ กามาสวะคือกาม กิเลสกามที่มันนอนเนื่องเธอเธอดูตั้งแต่เกิดมาเลยไม่รู้เรื่องเลยมันยังชอบกินนมอ่ะ กามนี่คือกาม แล้วกินของหวานโตหน่อยก็กินของหวานใครบอกใครสอนมัน นี่มันกามที่มันหมักหมมในกมลสดานของคน รอขยายรอแตกตัวเมื่อเหตุปัจจัยมันครบ มันจึงเกิดเรื่องทุกข์เยอะแยะมากมายไง กามาสวะภวาสวะคือภพ ที่อยู่ที่เป็นที่มีที่พอใจของของเราอ่ะ แล้วก็ทิฏฐาสวะ แล้วอาอาสวะทีนี้ไอ้ไอ้ อวิชชาอวิชชาสวะ ทีเนี้ยเราเราจะต้องรู้ว่าเราจะดับ อาสวะได้ ก็ต้องดับดับอะไร รู้ชัด ต้องรู้ชัดว่าอาสวะมันเป็นยังไง เหตุเกิด วิธีดับระดับมันได้จึงจะชื่อว่าสัมมาทิฏฐิ เห็นไหม อวิชชาเกิด เหตุเกิดอาสวะจึงมี อวิชชาดับ ความดับแห่งอาสวะจึงมี แสดงว่าอวิชชากับอาสวะนี่มันเกี่ยวเนื่องกัน เป็นหนึ่งเดียวกันเลย มันพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน พี่น้องสองสีเพื่อนสอง เพื่อนซีปึก งั้นเธอจำเป็นต้องรู้ทั้งสองอันแล้วเพื่อจะดับทั้งอาสวะจะดับอวิชชาได้ มันก็จะไปไปได้ตลอดไม่ไม่ต้องมาทุกข์นานาประการไม่ต้องกลับมาเกิดอีกอะว่างั้นเถอะ ทีนี้อาตมาได้ยกตัวอย่าง ในพระไตรปิฎกบางส่วน ที่ ยึด วัชโคตเนี่ยเขายังยึดทิฏทิฏ ทิฏฐาสวะทิฏฐิของเขาอะ พระเจ้าบอกโลชัดถามเลยโอ้ปัญหาอะไรเยอะแยะเยอะแยะอะไร พระเจ้าก็ ปฏิเสธอันนี้บอกงงหมดแล้ว อะไรอะไรเออเธอควรงงเพราะธรรมะมันคำพีลามันลึกซึ้งผู้ศึกษารู้ตามได้ยาก ยากทั้งหมดนั่นแหละ แล้วเธอนับถืออาจารย์อย่างอื่น นับถือลัทธิอื่นด้วยยิ่งมันควร จะหลงไงว่างั้นเถอะ นะ ทีนี้ทีนี้ไอไออาสวะมันมีสี่ แต่มันมีอนุสัยอีกอนุสัยมีเจ็ด อนุสัยกิเลสที่นองนอนเนื่องในสันดาน ไอ้นี่กิเลสเครื่องหมักหมมอนุสัยเครื่องหมักหมมอนุสัยไอ้อาสวะคือกิเลสเครื่องหมักหมมในกระบวนสันดาน อนุสัยนี่ก็คือกิเลสที่มันนอนเนื่อง มันก็พี่น้องสองสีอีกเหมือนกันมันเหมือนกัน คือกามานุสัยภวานุสัยทิฏฐานุวิสัยวิชานุสัย มันเพิ่มอีกสามตัว อนุสัยคือมานะ มานานุสัย ทิฏฐานุสัย แล้วก็ปฏิฆานุสัย เธอเธอลองคิดดูสิเธออยู่เฉยๆเนี่ย เดี๋ยวเธอไอ้คนนี้ไม่ชอบแม่ปฏิฆะอะไรไหมไอ้คนนี้ไม่ชอบเออคนนี้ชอบ ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เธอจะมีความรู้สึกงั้นเสมอ บางครั้งแค่เห็นแป๊บเขายังไม่ได้ทำอะไรเราเลยเราไม่ชอบเขาแล้ว เธอเธอสังเกตตัวเธอ นี่คืออนุอนุสัยที่เธอมี แล้วก็เธอมานะเธอก็มีมานะถือตัว ฉันเก่งกว่าฉันสวยกว่าฉันเรียนสูงกว่าอะไรก็แล้วแต่ เธอสังเกตตัวเธอแล้วกัน พระเจ้าพระเจ้าท่านสอนวิทยาศาสตร์ทางจิตที่พิสูจน์ได้ เธอต้องพิสูจน์ พิสูจน์ที่ไหนด้วยตัวเธอเอง เธอพิสูจน์ได้ด้วยทิพยจักษุกับปัญญาจักษุ แน่นอนมังสาจักษุเป็นส่วนประกอบแต่ตัวหลักใหญ่ก็คือ ทิพยจักษุกับปัญญาจักษุ ก็เพิ่มมานานุสัย ปฏิฆานุสัย วิกิจฉานุสัย วิจิกิจฉานุสัย เธอจะสงสัย เนี่ยเหมือนเหมือนวัชรโคตรเนี่ยสงสัยนู่นสงสัยนี่ มันก็เป็นมานะอนุสัยของเขา ประกอบกับเขามีอาสวะ ทิฏฐานุสัยทิฏฐิอย่างนั้น พระเจ้าบอก เชิงเชิงพูดเชิง ตอบให้หายสงสัยบ้างย้อนถามบ้าง นะ แต่นี้ไอ้คราวที่แล้วเรามาพูดถึง ก็เล่มสิบสามนะต่อ ก็ย้อนไปนิดนึง ย้อนตั้งแต่ข้อหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เอ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดหน้าสองร้อยยี่สิบห้า ก่อนขึ้นก็บอกว่าวัชชะ เธอละควรที่จะไม่รู้ เธอควรจะหลงเพราะธรรมเนี่ยลึกซึ้งเห็นได้ยากรู้ตามก็ได้ยากสงบประณีตไม่ใช่ธรรมที่จะถึงรู้ได้ด้วยความติดตองมันละเอียดลึกซึ้งรู้ได้เฉพาะบัณฑิต บัณฑิตนี่คืออะไรบัณฑิตนี่คือ เป็นอริยะแล้วอะ ไม่ใช่จบปริญญา เกียรตินิยมหรืออะไรไม่ใช่ ธรรมนั้นผู้ ผู้มีความเห็นเป็นอย่างอื่นมีความพอใจอย่างอื่นมีความชอบใจอย่างอื่นมีความเพียรในทางอื่นอยู่ในสำนักของอาจารย์อื่นก็รู้ได้ยาก เพราะฉะนั้น หลักตรงนี้ห้าข้อ เธอต้องมีความเห็นอย่างเดียวกันก่อน นะสองเธอต้องมีความพอใจอย่างอย่างอย่างธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ยสามเธอต้องชอบใจ อย่างอาตมาพูดเธอไม่ชอบใจเธอก็ไม่ฟังหรอก เธอต้องชอบใจก่อน เพราะอาตมาพูดนี่พูดตามหลักที่พระเจ้าตรัสในพระไตรปิฎกบ้างภาษาลิบุตรอริยสาวกสมัยนั้นพูดบ้าง นะสี่เธอต้องมีความ ไม่มีความเพียรไปอย่างอื่นต้องมีความเพียรอย่างนี้อย่างเดียว แต่เธอเพียรที่จะไปนั่งหลับตาเธอไม่รู้หรอก ก็อาตมาก็พูดไปใครฟังก็ฟังไม่ฟังต้องคนมีบารมีถึงจะฟังอาตมาเข้าใจ บารมีเพราะทำได้ ต้องทำได้ระดับหนึ่งถึงจะเข้าใจ นะอยู่ในสำนัก ของคนอื่นคือไปเธอไปนับถือไอ้แบบอื่นน่ะ ญาณเจ็ด ถ้าเธอนับถือแบบอื่นไม่เป็นแบบนี้นะ <laughs> ไม่ใช่ เธอไม่ใช่ยะโสดาบันแล้วเห็นไหม อันเดียวกันนะ ซึ่งเธอก็ถ้าเป็นเธอก็ยิ่งรู้ยากใหญ่ ถ้าเธอมีความเห็นเป็นอย่างอื่นมีความพอใจเป็นอย่างอื่นมีความชอบใจเป็นอย่างอื่น มีความเพียรไปทางอื่น อยู่ในสำนัก ของอาจารย์อื่น เธอจะรู้ยากเป็นธรรมดา แต่พระเจ้าก็เมตตาท่านก็สอนอ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวจะสอนเธอคิดเอา ถ้าไฟลุกต่อหน้าเธอเนี่ย เธอรู้ใช่ไหมว่ารู้รู้ใช่ไหมมาไฟลุกต่อหน้ารู้เพราะอะไร เพราะมันมีเชื้อมีไฟมีฟืน มีอะไรมันก็เลยลุกแล้วถ้าดับเธอรู้ได้ไหมดับก็รู้ได้ เพราะมันไม่มีเชื้อ มันก็ มันก็มอดมันก็ดับไปเอง อ่ะแล้วที่ดับนี่จะไปเกิดที่ไหนมันจะไปดับที่ไหนต่อ อันนี้ไม่ควรถามก็เหมือนกับที่เธอถามเรานั่นแหละ ถ้าหลุดพ้นแล้วจะไปเกิดหรือไม่เกิด ก็เหมือนกับไฟดับไปแล้วอ่ะ แล้วเธอจะไปดับที่ไหนแล้วจะไปเกิดที่ไหนไฟจะไปเกิดที่ไหนอีก <laughs> เธอไม่ควรถาม นะ ถ้าใครถามว่าไฟดับไปแล้วต่อหน้านั้นน่ะดับจากทิศ ทิศนี้แล้วไปยังทิศไหนทิศตะวันออกทิศตกทิศใต้ทิศเหนือเลย บอกว่า ไฟดับเพราะใส่เชื้อ นะเพราะฉะนั้นถ้าไฟดับจะไป ดับที่ไหนมันก็ดับตรงนี้ก็ดับตรงนี้แหละนะ พระเจ้าก็บอกอย่างนั้นเหมือนกันวชะ คนเราเนี่ยเมื่อเราดับ ตถาคตบัญญัติแล้วรูปใดๆก็ตาม ที่เราดับละได้แล้ว ฐานรากถอนโคนแล้วเหมือนตาลร่อนด้วนแล้ว เหลือแต่พื้นที่ไม่ทำให้มีอีกเกิดขึ้นไม่ได้อีก ตถาคตพจน์แล้ว นะมีคุณอันล้ำลึกใครๆประมาณไม่ได้อย่างถึงได้ยากเปรียบเหมือนมหาสมุทรเกิดมาไม่ใช่เกิดมาเพื่อเพื่อจะนำมา มาใช้ไม่ได้คำว่าเกิดและไม่เกิดนำมาใช้คำว่าเกิดอีกไม่ได้ นะแต่ว่าไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่ ก็นำมาใช้ไม่ได้ คือรูปอะรูปที่เราชอบ ชอบอะไรอะชอบทุเรียน หทัยรูปอาหารรูปชีวิตรูป เราชอบทุเรียน เราเห็นแล้วเรารู้ว่ารู้รู้ตามการอังกฤษรู้จักจิตเจตสิกด้วยอาการนี้การนี้มีอุเทศของใจเราเราชอบทุเรียนสมมตินะ ต่อไปเราเลิกมันได้ ด้วยการถือศีล เราไม่อยากอีกเลยเห็นก็ไม่มีอยาก เห็นโทษเห็นภัยของมัน จนมันหลุดพ้นแล้ว แล้วแต่ว่า เราจะไปเกิดอยากที่ไหนอีกล่ะ เอ้ามันหลุดพ้นไปแล้วจะไปเกิดที่ไหนอีกล่ะมันก็ไม่เกิดเลยดิ ก็มันหลุดพ้นไปแล้วอ่ะ มันจะเกิดที่เหนือที่ใต้มันจะไปเกิดได้ไงพอเราดับมันไปแล้วมันก็จบ มันจะไปเกิดได้ไง เกิดไม่ยากไงเพราะเราดับมันแล้ว ถ้ายังไม่ดับสิมันอาจจะเกิด ถ้ายังดับไม่ได้ไปเห็นจังหวัดไอ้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 ทุเรียนป่าละอูอะไรนะทุเรียนที่นี่ถูก เนี่ยไปสิไปเจอเอาอยากกินแล้วเพราะยังดับไม่ได้ ถ้าเราดับมันได้แล้ว ดับได้จริงๆนะมันก็จะไม่เกิดอยากอีก เหมือนอาตมาไม่อยากเป็ดตุ๋น ไก่ปิ้งไม่อยากอีกเลยกี่ปีมาแล้วเฉย ผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันก็ไม่ได้อยาก สมัยฆราวาสแล้ว เพราะเราฝึกมาแล้วไง จนดับมันได้มันจะไปเกิดที่ไหนไม่เกิด เราไปไหนก็ไม่เกิด จะไปโรงพยาบาลไปอะไร ไม่เกิด นั่น ต่อไปก็ขยายไปอีกเวทนา เวทนาจิตไปเสวยเลยชอบไม่ชอบมันก็ไม่มี สัญญาที่ชอบไม่ชอบมันก็ไม่มี สังขารที่จะไปปรุงแต่งกายวาจาใจเพื่อให้ได้สมใจก็ไม่มี วิญญาณ ก็ไม่มี วิญญาณธาตุรู้อ่ะ ที่จะไปติดอีกมันก็ไม่มี แต่วิญญาณรู้ได้แต่ว่า เออทำเพื่อผู้อื่นทำเพื่อผู้อื่น แค่นั้น วัด ตถาคตพ้นแล้วจากเรียกว่าวิญญาณ นะ มีคุณอันล้ำลึก ใครๆประมาณไม่ได้อย่างถึงได้ยากเปรียบเหมือนเหมือนมหาสมุทร เกิด นำมาใช้ไม่ได้ ไม่เกิดก็นำมาใช้ไม่ได้เกิดแล้วไม่เกิดก็นำมาใช้ไม่ได้ ที่ว่าเกิดอีกก็ไม่ใช่ไม่เกิดอีกก็นำมาใช้ไม่ได้ วัชรโคตร ได้ฟังแล้ว ก็กราบทูลว่าข้าแต่องค์ผู้เจริญ ต้นสาละใหญ่ใกล้บ้านหรือนิคมกิ่งใบเปลือกสะเก็ดกระพี้ ของต้นสาละใหญ่นั้นจะหลุดล่วงกระเทาะไป เพราะเป็นของไม่เที่ยง สมัยต่อมาต้นสาละใหญ่นั้น ก็ไร้กิ่งเพราะพอมันแก่กิ่งก็ไม่มีร่วงมันก็ร่วงกระเทาะเปลือก กระเทาะเปลือก เพราะเป็นของไม่เที่ยงสมัยต่อมาต้นสาละนั้นก็ไม่มีกิ่งใบเปลือก สะเก็ดกระพี้คงอยู่แต่แก่นล้วนๆแม้นฉันใด ธรรมผู้เจ้าที่นำเสนอ เป็นแก่น ของท่านโคดมฉะนั้นเหมือนกัน ไม่มี กิ่งใบเปลือกสะเก็ดกระพี้ คงอยู่แต่แก่นล้วนๆ เล่มสิบสองเองเองก็เล่มสิบสองก็บอกว่า ศาสนาพุทธนะเราต้องการแก่น ไปสร้างบ้าน เพราะฉะนั้นกิ่งใบลาภยศสรรเสริญนี่ไม่ใช่ ศีลสมาธิก็ไม่ใช่หลุดพ้น ความหลุดพ้นเนี่ยเป็นเป็นอมตะเป็นแก่น นะ ภาษิตของพระองค์พระองค์ ไพเราะยิ่งนัก ภาษิตของพระองค์ชัดเจนไพเราะ แจ่มแจ้งเปรียบเหมือนขนหงายของที่คว่ำเป็นของที่ปิด เปิดของที่ปิดบอกทางแก่ผู้หลงทาง หรือให้ประทีปส่องไฟ ผู้มีปัญญาถึงจะเห็นรูปได้ข้าข้าพระองค์ถึงพระโคดม พระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งจะขอเป็นอุบาสก เป็นสนะ จนตลอดชีวิต มา ทีนี้จบสูตรสองเอาสูตรสามอีก อ่าคราวนี้ตั้งใจฟังดีๆ ตามไปอีก พระเจ้าไปกรุงราชคฤห์ก็ตามไปราชคฤห์อีก ตอนอยู่กรุงเวสาลี ก็ไปถามไปคบคุ้นไปอะไร อ่าต่อไปไปกรุงอะไรนะ พระเจ้าก็เสด็จไปกรุงสาวัตถีอีก ตามไปอีกก็ไปถามนู่นถามนี่ ต่อไป พระเจ้าก็ไปที่กรุงราชคฤห์ ก็ตามไปอีกที่ที่พระเวฬุวัน นะ ปริชาภพก็เข้าไปเฝ้าพระเจ้าอีก อุตส่าห์ตามไป มีเมืองไหนกี่กิโลก็ตามไป ข้าพระองค์เคยสนทนากับกุรนเป็นเวลานานมาแล้ว ขอพระโอกาส โปรดแสดงธรรมทั้งที่เป็นกุศลและอกุศลแก่ข้าพระองค์โดยย่อเถิด <laughs> มันถึงไม่เข้าใจมันถึงเข้าใจได้ยากไงสมัยก่อนคนที่จะศรัทธานี่เขาศรัทธาจริงๆนะ เขาต่อเนื่องไง ก็ตามอีกอ่ะวชะโลภะเป็นอกุศลอโลภะเป็นกุศล คือโลภโลภมันเป็นอกุศล ถ้าไม่โลภมันเป็นอกุศล ถ้าไม่โลภเป็นกุศลเราพูดผิดไปถ้าโลภนี่เป็นอกุศล ถ้าโทสะก็เป็นอกุศล ไม่มีโทสะก็เป็นกุศล โมหะก็เป็นอกุศล ไม่ไม่มีโมหะไม่หลงนั่นแหละก็เป็นกุศล นะ ก็อธิบายถึงกุศลกรรมบทสิบ กุศลกรรมบทสิบคือสิ่งข้อหนึ่งข้อสองข้อสามใช่ไหม ไม่ฆ่าไม่ลักไม่กาม นะ แล้วก็ข้อที่สี่พูดถึงวาจาไม่เท็จคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดก็สี่ ก็เป็นเจ็ด สามก็สี่ก็เป็นเจ็ด ก็คือ ศีลสี่ข้อแรก ทีนี้ไอ้สามข้อเนี่ย กุศลกรรมบทสิบเนี่ย ก็ ไม่มีอภิชาวิสมะโลภะไม่มีจิตเพ่งแรงกล้าละโมบให้สมใจตัวเรา นะ <coughs> สอง คือไม่มีความโลภนั่นแหละ สองไม่มีพยาบาท สามต้องสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินี่โอ้เยอะแยะมากมาย <laughs> ถ้าไปฟังถ้าใครฟังไปฟัง ถ้าไปฟังเดี๋ยวคงโอกาสตอนไหนแล้วก็จะมาทวนอีกที <coughs> เนี่ย เนี่ย รวมความได้ว่าวัชชะ ภิกษุที่ ภิกษุที่ละตัณหาได้แล้วตัดรากถอนโคนเหมือนตาล ถอนโคนแล้วเหลือแต่พื้นที่ทำให้ไม่มีอีกเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้จึงเป็นอรหันต์ขีณาสพจบพรหมจรรย์ ทำกิจที่ทำเสร็จแล้ว ปลงภาระได้แล้วบรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับสิ้นภวะสังโยชน์ ภพอะ ภพคือที่อยู่ที่เป็นที่มีเท่าพอใจของเราภายในหลุดพ้นเพราะรู้โดยชอบ ถาม ข้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหน้าสองร้อยสามสิบเล่มสิบสาม วัชโคถามว่า ยกเว้นโคดมซะ ภิกษุรูปหนึ่งเป็นสาวกของพระองค์เนี่ย ผู้ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเข้าถึงในปัจจุบัน มีเลย เห็นไหม มันบอกจะได้เจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติก็ในปัจจุบัน ตาเห็นเจโตคืออดทน วิมุตติหลุดพ้นหลุดพ้นจากปัญญา เนี่ยต้องใช้สมถะแล้ววิปัสสนาพิจารณาณปัจจุบันหลุดพ้น จากปัจจุบันหลุดพ้นแล้วเมื่อสะสมเป็นอดีต สะสมมากๆก็จะรู้อนาคตพ้นอวิชชาใช่ไหม ก็ถามอีกพระเจ้าบอกว่า ไม่ใช่มีแค่ รูปสองรูปร้อยรูปสองรูปมากกว่าห้ารูปและมากกว่านั้นอีกมีมาก อ้าวแล้วภิกษุณีล่ะ ภิกษุณีอ่ะ มีไหมบอกไม่ใช่มีร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยมีมากกว่านั้น อุบาสกล่ะ ผู้เป็นคฤหัสถ์เนี่ย เป็นยังไง เป็นโอปาติกะนะได้ได้โอรัมภคยสังโยชน์ คือ คืออนาคา จะปรินิพพานเดียวนั้นมีไหม ไม่ใช่มีมากกว่านั้น นะ อ่ะโอเคยกไว้พวกนี้ แล้วพวกคฤหัสถ์ทั่วๆไปอ่ะที่ปฏิบัติเนี่ย นะ จะละสังโยชน์ได้ไหมโอ้โหเยอะแยะ ทีนี้ ทีนี้ก็เลยได้คิดว่า อ่ะไว้คราวหน้าแล้วกันอนุโมทนาสาธุ